ค่ะ หลังจากที่เราสั่ง Pop It ไปนะคะ เรานะคะ จะมาแกะกล่องกันค่ะวันนี้มาแล้วนะ กล่องใหญ่มาก ทุกคนช่วยดูให้หน่อยว่าข้างในมันเป็นอะไร <laughs>
ดูอะไรตรงนี้
มา เดี๋ยวคุณแม่แกะให้นะคะ
คุณพ่อแกะคุณพ่อแกะให้
ว้า อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
ให้เดาว่าแม่ว่ารูปสี่เหลี่ยมธรรมดาหรือเปล่า
น้อง
อะไรอ่ะ
ว่ารูป
คืออะไรอ่ะ
สี่เหลี่ยมเหมือนกัน
เออได้สี่เหลี่ยมธรรมดาปะเนี่ย
คืออะไรอ่ะ
โอ้ตัดยากเหลือเกิน
คืออะไรเนี่ย
นั่น
อยากจะลุ้นจริงๆ
น่า น่าสี่เหลี่ยมธรรมดา
เฮ้ย ไม่หลายอันเลยอ่ะ
เอ้
เดี๋ยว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 
ย เอ้
ปิดแอลก่อน
ย เอ้
อ่ะ
ย
ดูซิมีกี่ชิ้นถ่ายไปลูกว่ามีอะไรบ้าง
อันนี้คือ Pop It นะคะ และอันนี้อะไรก็ไม่รู้ค่ะไม่รู้จัก อันนี้น่าจะมีข้าวโพด
มีกี่ชิ้น นับหนึ่งสองสาม
อีกหลัง
หนึ่ง
หลบเลย
เยอะมากเลยนะคะ1 2 3 4 5
โอ้โหป๊อปปี้
6 7 8
หนึ่งสอง สามสี่ห้าหก
ไม่ได้หรอ
แปดเก้า10 12 13ชิ้นครบเนาะ ครบใช่ไหม
ครบ มาเดี๋ยวเราจะไปแกะในบ้านกันนะคะ ไป
ไม่ค่ะ
เข้าบ้านกัน เราจะไปแกะเล่นกันเลยค่ะ
อ่ะ
เอาเราเล่นค่ะ
อะไรหล่นอ่ะ
หนูทำตกค่ะหนูทำตกเอง
ทำอะไรตกอ่ะ
ป๊อปอีกค่ะ มาเราไม่ต้องจำเป็นต้องใช้มือแกะค่ะ ใช้กรรไกรไปเลย อ่ะ
ไอ้
โปรดปานผ่อนข้าวมันซื้อของซื้อขนมไม่ใช่เหรอทำไมไม่เอาไปขายอ่ะ คนมันมาเล่น
ว้าวแม่ <laughs> ลายใหญ่กว่าพี่ฟองอีกมั้งเนี่ยของพี่ฟองได้อันใหญ่แล้ว
ได้เหรอ รูปอะไร
ใหญ่กว่าเท่านึงเลย
ไม่รู้ พี่ฟองไม่ได้ออกมา
ใหญ่กว่าเท่านึง
อ้าว
แล้วหนูรู้ได้ไงมันมีอะไร
มาค่ะเรามาลองเล่นกัน
นะหนูรู้ได้ไง
ไม่เคยเล่นครั้งที่สองอะ อันนี้นะคะ คืออันใหญ่มาก อยากได้มานานแล้วแต่วันเนี้ยเพิ่งมานะคะ มานานมากเลยยังไม่มาเลยอ่ะ ใช่นะใช่นะทุกคน เนี่ย
เป็นไงกดแล้วเนื้อดีไหมเล่นดีไหม
ดีมาก แล้วแถมทุกคนมันทำให้กล้ามเนื้อมือเรานะ แข็งแรงด้วย
ค่ะ
แข็งตาย
That woman is so worried. Am I not allowed to leave the property?
โอ้ยแย่งทั้งหมดเลย
Of course, I
หมดเลยเนี่ย
อันใหญ่ขนาดนั้นจะแย่งกัน
going somewhere for
เล่นอีกเล่นกันแบ่งกันดี
Good night, Martha.
ให้มาเอาแถวกล้อง
Here.
เจ้าของเจ๋ง
ๆก็ไปเอาดิในห้องมันอะ เอาไปทำไม power bank
สุดท้าย
มาทุกคน
เอาไปชาร์จเนี่ยจะเอาไปทำอะไรล่ะ
อ้าวก็ชาร์จตรงนั้นอยู่อยู่แล้ว
หมาขี้เกียจอยู่ตรงนี้ ไม่อยากอยู่ตรงพื้น แต่มันก็แบตหมดพอดี ต่อให้มันแบตหมด
ไอ้ทุกคนดูดิ มันสนุกมากเลยนะ แต่ถ้าเราเล่นไปเรื่อยๆจนเราเหนื่อยอ่ะ เราก็พักได้นะ แต่แค่ว่า
How are you? Alice?
อย่าพักเยอะเลย
มันไม่มีประโยชน์
Where is she?
อย่าพักเยอะเลย
มันไม่มีประโยชน์
You know Alice so
ใช่ไงตัวบอกว่าไม่มีประโยชน์เลยไง
ตัวทุกคนไม่มีประโยชน์เลย ไม่มีใครอยากได้ ไม่อยากอยู่ตรงพื้น
ขึ้นไปเอามาไป
Martha! What's that? Why don't you go to my room and I'll see what I can do? Pays your bills here, Alice.
อะไรขึ้นวะ
You
มา
unadjusted as a kid. Is it she reading? I don't know. She knows something you don't know about that. She
เอ้ยทุกคนดูดิจะหมดแล้วว่าเล่นแป๊บเดียวเอง
อ่ะคุณหลบไปนั่งนู้นน่ะ
เล่นแป๊บเดียวจะหมดแล้วอะทุกคน ดูดิ ทุกคนดูนะเท่าหมอนเรา เท่าหมอนเลย <laughs> เนี่ยมันเป็นรูปแบบนี้นะทุกคน มาเหลืออันนี้ เหลือสีแดงอันเดียว
เอาหัวออกไปนั่งอีก
เอาไป ทืบหัวแตกเลยโวยวายโวยวาย
โอเค เดี๋ยวให้กระทืบ
ขอโทษค่ะ นี่ทุกคนเป็นไงหมดแล้ว
ไม่กระทืบล่ะให้กระทืบไม่ให้
เป็นไง เฮ้ยน่ารักอ่ะ โอ้ยสวยมากขอบคุณค่ะที่ให้มา อันเนี้ย เขาอะเราไม่ได้เลือกนะเขาส่งมาให้นะ
เจ๊
แต่ช่วงเนี้ยเราจะไม่แต่เราอะจะไม่กดเราจะ ไม่ สั่ง อันนี้เพื่อนแม่ ของแม่เปิ้ลแล้วนะคะเพราะว่า มานานมากเราตั้งแต่วันศุกร์แล้วอะ เราตั้งแต่เมื่อวานยังไม่มาเลยแหละเมื่อวานแม่เขาถามอยู่ว่าของยังไม่มาเลยหรออย่างเงี้ย
Handsome. I have.
นี่ทุกคนเดี๋ยว อ่าน
Can you see my finger?
เรามีเกมมาให้เล่นอ่ะ คือเราอะ เราจะหลับตานะ และเราอะจะมากดสุ่มกันว่า ถ้าเราได้เท่าไหร่นะ เรานะ จะ มาอันนี้นะ ถ้าเรากดได้เท่าไหร่แล้วเราลืมตา เรานับได้เท่าไหร่นะ เราก็เอาเงินไปเท่านั้นเลย โอเค แล้วก็ไปหยอด กระปุกออมสิน
There's something I've wanted to tell you ever since the first day you came here.
นั้น กระปุกออมสินนั้น เลย นั่น น่ะ
You always smell of horse shit, Martha.
เนี่ย เห็นนะ มาหลับตาหลับตา ใครอยากพอเลย
Damn you! You stay away.
หลับตาจริงๆนะ1 2 3
You stay.
4 5
I'll take that with
ตรงนี้ไม่มีเยอะนะ
Yes.
อะไรอ่ะ5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 20ตาทุกคน
This is a capsule joy.
มาเอาเงินกัน20โหได้20 บาทเลยเหรอเนี่ย20เดี๋ยวกันนะ เอาเหรียญ10ไม้อ่ะ ใครเอาเหรียญ10หนูไปเนี่ย
ก็หนูออกให้ปกป้องไงค่าไอติมเมื่อวาน
อ๋อ
หนูไม่เอาของไปขายเราผ่านข้าวอ่ะ เหลืออะไรมั่ง
ไม่รู้
จะทำใหม่นะพรุ่งนี้
ใส่เหรียญ5ไป1อันแล้วกัน ไม่ต้องใส่เกลือ
Can't go on like
ทุกคนเราไม่ต้องเอาตังค์แล้วนะเพราะว่าตังค์เราหายไป 1 อัน
Look, I don't know what has been going
เอ้ย 2อันเลยแหละ
me and your mother.
มาเรามาเล่นกันต่อเถอะ
I'm trying to be
ใครที่ดูคลิป นี้ฝากกดติดตามด้วย
that, but it's been very difficult. And you,
ถ้าใคร
I just.
เดี๋ยวเราจะมาลงแอป TikTok ช่องน้องโปรดปานให้ดูหน่อยนะน้องโปรดปาน23นะ เดี๋ยวทุกคนอย่าลืมไปดูกันนะใครที่ดูคลิปน้องโปรดปาน23นะ สามารถให้คอมเมนต์อีโมจินี้มาเลย
Look, even as a team with a modest number of bookings, we should be able to get a positive cash flow increase sooner than we expect.
โอเค โอ เคนะโอเค
You mean you're ready to sell?
Mom, look.
ว้า
I can see Eleanor's not happy here.
ว
I want to take her back to New York.
อาร์เจนตินาบล็อกได้เยอะกว่านะครับ
มันสร้างระบบแห่งความรู้สึกนะใช่ครับชีวิตเปลี่ยน
มากเลยเสาร์อาทิตย์ก็อยากจะพักบ้างให้มีวันหยุดบ้างเราก็จะได้นะคือขายดีก็จะได้ มีโอกาสแล้วทำไมไม่เอา มันก็เหนื่อยอะขายทุกวันวันก็อยากจะมีวันหยุดบ้างนะเราต้องพักผ่อนใช่ไหม
ป้าประมวลบอกว่าที่ไม่หยุดเพราะกลัวลูกค้ามาแล้วไม่ได้กินนั่นเองล่ะค่ะแต่ก็ใช่ว่าจะไม่มีคนช่วย ข้างคุณเผือกก็จะมีลูกเขยและหลานสาว มายืนหนึ่งแตะมือเปลี่ยนกะกับคุณลุงและคุณป้านั่นเองล่ะค่ะ แต่ที่ลูกค้าติดสุดๆ นอกจากรสชาติก๋วยเตี๋ยวแล้ว ก็ต้องเด็กเสิร์ฟนี่แหละค่ะ เพราะว่าจี๊ดนักแหล่
โอ้โห นี่คือเด็กเสิร์ฟประจำร้านนะคะคุณผู้ชม นี่หนีโรงเรียนมาเสิร์ฟใช่ไหมเนี่ย หนีโรงเรียนมาเสิร์ฟนะโอ้ยแข็งแรงอยู่เลยอ่ะ เป็นเด็กนักเรียนที่รับจ็อบช่วงพาร์ทไทม์ค่ะ ก็วันธรรมดาก็ไปเรียนใช่ไหมคุณยายวันธรรมดาไปเรียน นะยายเท่าไหร่แล้วอะคะ83ยำถั่วพลูเป็นเมนูหนึ่งที่
วันนี้หนูไม่ซื้อไอติม
กระชายตอนนี้ฮิตมากกรมการแพทย์แผนไทยเขาก็มีบอกว่าสูตรต่างๆจากสมุนไพรไทยเอามาผสมเป็นเครื่องดื่ม
หนูว่าบอกว่ามันต้องซื้อแน่นอนมันซื้อทุกวันแหละ
มีเสน่ห์ในการค้าขายในการพูดเจรจา
คือทุกคน เราอะ อยากบอกทุกคนนะว่า เราจะเอาช่องเนี้ยไปถ่ายช่อง YouTube หลังจากที่เราไม่ได้ถ่ายช่อง YouTube นะ เราจะถ่ายแล้วนะ อย่าลืมไปดูช่องอะไรนะแม่ PROADPRAN Family ใช่ไหม
PROADPRAN Family Channel
PROADPRAN Family Channel นะคะ ช่อง ที่บอกไปนั่นแหละค่ะ
หนังรักหนังดราม่าหนังตลกคือมันก็มีรสชาติของความเป็นไทยอะแล้วเราสนับสนุนหนังไทยกันดูหนังไทย ต้มยำทะเลต้มยำทะเลและ
มา สำหรับใครที่อยากได้อันนี้นะ อย่าลืม สั่งเลยนะ ใครไม่ได้แบบนี้ก็ไม่เป็นไร ใครได้แบบนี้ อย่าลืมคอมเมนต์อีโมจินี้มาเลยอีกครั้งนะ ไม่ใช่อีโมจิอันนั้นนะ ไม่ใช่นะ อีโมจิอันนี้นะ โอเค มาแค่คลิปแค่นี้อย่าลืมไปฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ คลิปแค่นี้อย่าลืมกดไลค์แล้วอย่าลืมกดหัวใจให้ในช่องแอป TikTok ด้วยนะ อย่าลืมคอมเมนต์ด้วยนะ จำคอมเมนต์ไว้ด้วย